มันพอใจมากคือมันสามารถเสยผมได้แล้ว มันแบบเปิดหน้าเราได้ตลอดเวลาลมพัดมาก็ไม่ต้องกลัวแบบมั่นใจเซ็ตผมได้ทุกวันเลย สวัสดีครับ นิวัฒน์นาคนวลกิ Mister Tourism World Thailand 2022 ครับ ติดตามผมได้ที่ IG Facebook นิวัฒน์นาคนวลเป็นภาษาอังกฤษครับ ปัญหาช่วงแรกก็คือช่างแต่งหน้าก็คือทุกคนเลยนะครับ ก็คือจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยผมไปไกลแล้วผมบางมากแล้วอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่มั่นใจ มันพอใจมากคือมันสามารถเสยผมได้แล้ว มันแบบเปิดหน้าเราได้ตลอดเวลาลมพัดมาก็ไม่ต้องกลัวแบบมั่นใจเซ็ตผมได้ทุกวันเลย คือตั้งแต่เข้ามาแล้วมันสถานที่มันสะอาดแล้วพนักงานพี่ๆทุกคนที่ดูแลเราอย่างเงี้ยคือเป็นกันเองเป็นธรรมชาติแบบแนะนำเราได้ตลอด เราสงสัยแบบผมสงสัยตอนดึกๆเนี้ยผมทักถามเขาเขาก็แบบเขาก็ตอบผมนะ <laughs> ผมก็เลยงงเฮ้ยเขาไม่เลิกงานหรออะไรเงี้ยเขาก็ยังตอบเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าให้ความรู้เราได้ตลอดในสิ่งที่เราไม่รู้แบบบอกเราได้เหมือนเราเป็นครอบครัวเขาเลยอะไรเงี้ยครับ